ท่ามกลางกระแสดาราย้ายออกจากช่องเจ็ดก็มีให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยแต่ก็ยังมีดารานางเอกสาวเรตติ้งดีหลายคนเช่นกันที่ยึดมั่นไม่ขอย้ายไปไหนสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวมเจ็ดนางเอกสาวตัวท็อปที่ยึดมั่นอยู่ต่อช่องเจ็ดไม่ไปไหนให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกันจะมีดาราสาวคนไหนกันบ้างนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นางเอกสาวซุปตาอย่างคุณอั้ม พัชราภาเธอนั้นจะรับเล่นละครเพียงปีละหนึ่งเรื่องเท่านั้นเรียกได้ว่าแม่อั้มคือโลโก้ของช่องเจ็ดที่แท้จริงมีผลงานเรื่องไหนแฟนๆไม่มีพลาด มาต่อกันที่นางเอกสาวฐิสา วริฏฐิสาเธอเป็นตัวท็อปของช่องที่หลายคนนั้นชื่นชอบและชื่นชมในฝีมือการแสดงรวมไปถึงชีวิตส่วนตัวการวางตัวดีและละครของสาวฐิสาแต่ละเรื่องนั้นก็เรตติ้งไม่น้อยเลยทีเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวฝีมือดีอย่างสาวนาว ทิสานาฏนางเอกสาวหวานหน้าไทยที่มีผลงานละครกับวิกหมอชิตมานานแล้วซึ่งผลงานละครของเธอนั้นก็ออกมาดีเรตติ้งดีทุกเรื่องเรียกได้ว่าไม่ทำให้แฟนละครนั้นผิดหวังกันเลยทีเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวดาวจรัสแสงอย่างสาวมุกดา นรินทร์รักษ์อีกหนึ่งนางเอกสาวที่ทั้งสวยและมีฝีมือทางการแสดงไม่ว่าเล่นละครเรื่องไหนเรื่องนั้นเรตติ้งกระฉูดตลอดแทบทุกเรื่องเลยนั่นเองครับ ข้ามมาที่นางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่างสาวทับทิม อัญรินทร์นับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวฝีมือดีที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนและเธอนั้นก็อยู่คู่ช่องมานานเข้าปีที่สิบสามแล้วและยังคงมีผลงานละครให้แฟนๆนั้นได้ชมกันทุกปีอีกทั้งเธอยังเป็นนางเอกสาวที่วางตัวดีอีกด้วยนั่นเองครับ ไปต่อที่นางเอกสาวมากฝีมืออย่างสาวเปรี้ยว ทัศนียา นางเอกสาวที่แจ้งเกิดจากการรับบทร้ายในบทเปียในละครเรื่องคมพยาบาทจึงทำให้เธอนั้นถูกจับตามองมาโดยตลอดเรื่องฝีมือการแสดงของเธอนั้นบอกเลยว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเช่นกันครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่นางเอกลูกครึ่งสาวสวยอย่างสาวแคท ซอนญ่า อดีตนักร้องกามิกาเซ่ที่ผันตัวมาเป็นนางเอกของช่อง อีกหนึ่งนางเอกสาวที่ฝีมือการแสดงของเธอนั้นดีมากๆเช่นกันครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ